อนุทินมาแล้วลั่นแจกให้เร็วที่สุดคนละครึ่งชัดเจนภายใน1เดือนกางกระเป๋ารอ ย้ำพรรคภูมิใจไทยทำอยู่แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 21 กันยายน 2568 และก็เช่นเคยทางช่องอัปเดตข่าวสารสิทธิสวัสดิการต่างๆการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับการแจกเงินจากโครงการคนละครึ่งนายกอนุทินชาญวีรกูลล่าสุดความคืบหน้าวันนี้นะคะนายกได้มีการให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับโครงการแจกเงินคนละครึ่งและย้ำว่าจะทำให้เร็วที่สุดภายใน1เดือนซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะล่าสุดวันนี้นะคะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยก็ได้กล่าวถึงโครงการคนละครึ่งซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลว่าโครงการคนละครึ่งจะกลับมาภายใน1เดือนหลังจากได้เข้าไปทำงานเป็นรัฐบาลนายอนุทินกล่าวว่าโครงการคนละครึ่งถือเป็นนโยบายที่จะช่วยทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปได้เพราะปัจจุบันรัฐบาลมีเวลาไม่ยาวนานนักจึงจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งรวมทั้งปัญหาบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาด้วยเช่นเดียวกันปัญหาเรื่องของผลทางการเกษตรปัญหายาเสพติดนายอนุทินนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าเรื่องของเศรษฐกิจคนละครึ่งใครเสียภาษีก็ได้เพิ่มมากหน่อยเป็น60ต่อ40แต่คนที่ไม่อยู่ในระบบภาษีก็ยังได้คนละครึ่งเหมือนเดิมพี่น้องจะได้มีสิ่งที่ไปทำให้เศรษฐกิจของเรากระตุ้นช่วยเหลือกันเองดูแลกันเองเศรษฐกิจมันก็จะเพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่ให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องได้ว่าเราจะเข้าไปภูมิใจไทยพูดแล้วทำอยู่แล้วส่วนประเด็นเรื่องการปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาและการสร้างรั้วตามแนวชายแดนว่ารัฐบาลจะให้การสนับสนุนกองทัพอย่างเต็มที่ในการดูแลความมั่นคงโดยให้อำนาจทหารตัดสินใจอย่างเต็มที่ขณะเดียวกันจะใช้การทูตและการเจรจาระดับรัฐต่อรัฐเพื่อให้กัมพูชายอมรับเงื่อนไขของไทย
โดยใน
นายอนุทินกล่าวอีกว่าเรื่องนี้ต้องยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักต้องอยู่บนเงื่อนไขของไทยเท่านั้น เราไม่ยอมรับเงื่อนไขใดๆจนกว่าฝ่ายกัมพูชาจะยอมรับข้อกำหนดของเรา ที่ผ่านมาแม้จะมีการคาดคะเนว่าผู้นำต่างประเทศโทรมาล็อบบี้แต่ยืนยันว่าไม่มีใครมาล็อบบี้ได้ ผมทำเพื่อประเทศไทยเท่านั้นพื้นที่หนองยาแก้วและหนองจานจังหวัดสระแก้ว
ส่วนใน
ซึ่งยังมีเหตุก่อกวนและใช้โล่มนุษย์จากฝั่งกัมพูชา นายอนุทินย้ำว่าก่อนการเจรจาใดๆ สิ่งเหล่านี้ต้องถูกถอนออกไปทั้งหมด จะไม่มีการพูดคุยในขณะที่อีกฝ่ายยังคงกดดันด้วยอาวุธหรือโล่มนุษย์ชายแดนจะยังคงปิดต่อไปและรัฐบาลอาจพิจารณาเพิ่มมาตรการควบคุมหากจำเป็น
ด่าน
จุดยืนของรัฐบาลชัดเจนคือสนับสนุนกองทัพให้การทูตคู่ขนานและยึดผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักโดยไม่ยอมให้เงื่อนไขใดๆมาลดทอนสิทธิอธิปไตยของไทย และนี่นะคะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีนะคะนายอนุทินชาญวีรกูลสำหรับวันนี้ว่าเป็นข่าวดีที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยรอคอยการแจกเงินจากทางรัฐบาลนะคะและแน่นอนนะคะคาดว่ากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนน่าจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการเติมเงินเข้าบัตรให้นะคะเพราะทางรองหัวหน้าพรรคนะคะก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าเฟสแรกนะคะอาจจะแจกให้กับกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก่อนเติมเงินเข้าบัตรให้นั่นเองในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจะเป็นอย่างไรกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ก่อนหรือไม่และกลุ่มคนทั่วไปจะได้เมื่อไหร่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ทางช่องจะมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบในลำดับต่อไปนะคะสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ก็ถือ